สวัสดีครับ วันนี้อะกื่อพาเที่ยวนะฮะ อะกื่อพาเที่ยวเบิ่งศรีเกษวันนี้มาดู จุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ ถ้าท่านมาเที่ยวศรีสะเกษ จุดไหนนะคือจุดเด่นของเขานะ ถ้าไม่ได้มาไหว้แม่ศรีสระผมที่นี่ยังไม่ถึงศรีสะเกษครับ ก็ ถามว่าท่านคือใครนะฮะอัตประวัติ ชีวประวัติของแม่พระนางศรีสะเกษนะฮะท่านพระนางศรีเนี่ยเป็นลูกสาวของท่าน สุริยะวรมันกับพระนางพินสวรรค์นะฮะซึ่งเป็นหญิงผู้สูงศักดิ์ชาว พื้นถิ่นที่นี่นะฮะเป็นชาวขอมนะฮะเป็นขอมโบราณนะฮะ ซึ่ง ท่านก็ เป็นผู้ ที่ทำพิธีบวงสรวงนะฮะไล่ลำบวงสรวง เทวาลัย ที่อำเภออุทุมพรพิสัยทุกวันท่านจะเห็นว่าปราสาทสระกำแพงใหญ่นะฮะและก็เป็นสัญลักษณ์ของ ศรีสะเกษถึงทุกวันนี้นะครับ เมื่อเราเห็นเราจะเห็นว่า พระองค์ท่านสวยงามสง่ามากนะฮะ ศรีสะเกษมี ความอุดมสมบูรณ์นะฮะ มีวัฒนธรรมที่ ยาวนาน มีอัตลักษณ์หลายๆอย่างทั้งการตีมีดตีดาบซึ่งมีมีมากว่าพันปีนะฮะ เบื้องต้นเกี่ยวข้องกับท่านตรงนี้นะฮะ ครั้งหน้าเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ มาศรีเกษคุณมาไหว้แม่ศรีแล้วยัง